สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะมาดูผลงานของเรานะคะ ที่เรากราฟกระบองเพชรหัวสีเอาไว้นะคะ ว่าเขาจะติดไหม อันนี้ก็ประมาณห้าวันแล้วนะ ห้าวันหกวันได้นะมั้ง เนี่ยค่ะ เราก็ยังไม่มีตอใหม่ที่จะมาชำพวกหน่อเล็กๆเนาะ จะเด็ดทิ้งก็เสียดายอะค่ะ แต่ว่าจะปลูกเยอะก็ไม่มีที่ ไม่มีที่วางประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราทำเอาไว้ก็ประมาณสี่ต้นเนาะ มีหนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ เพราะว่า อ่า เราไม่มีตอแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีดินด้วย อ่า เราจะมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เขาติดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คดูนะคะ อันนี้ที่เราเคยทำเอาไว้แล้วก็ติดเนาะ เนี่ยค่ะ มีสองต้น ที่เราทำเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะแกะเลยเนาะ ไป ไปลงมือแกะกันดีกว่า อาจจะตั้งกล้องประมาณนี้นะ เพราะว่ามันขาตั้งกล้องมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ มันก็จะโยกไปโยกมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน แกะทีละอัน ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าลุ้นให้ติดอ่ะ ถ้าเขาจะติดเขาก็ติดแหละเนาะ เออ ประมาณนั้นแหละ คิดอะไรมากมาย เพราะเรามีเยอะอยู่แล้ว <laughs> มันไม่มีที่ปลูกไง เออ นะ เห็นไหมเนาะ อืม น่าจะได้อยู่นะคะ ต้นนี้นะคะ น่าจะได้อยู่นะคะ เออ เนี่ย น่าจะแข็งแรงอยู่ โอเค อันนี้ผ่านแล้วหนึ่งนะคะ อันนี้ผ่าน เดี๋ยวเราจะมาดูต้นเนี่ย ต้นใกล้ๆดูก่อน ถ้าผ่านเดี๋ยวเราก็เอาไว้สักเดือนหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยไปหากระถางใหม่มาปลูกนะคะ แกะทูทีละต้น กล้องอาจจะแบบเห็นไม่ชัดหรืออะไรก็ไม่ทราบนะ ก็ไม่ได้ดูดีๆนะคะ อาจจะมือบังหรืออะไรก็ขออภัยนะคะ เออ ค่อยๆแกะ เดี๋ยวแกะออกมาเดี๋ยวเขาจะหลุด ต้องค่อยๆแกะด้วยนะ ตัดเลย ตัดเลย นี่แน่ นี่แน่ เราจะไปหาสีอื่นมาปลูกด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลา เพราะว่าเราก็ยังไม่มีโรงเรือน จะหาโรงเรือนอีก จะหาชั้นวางอะค่ะ ยังไม่ได้จัดแจงเลยนะคะ การปลูกต้นไม้มันก็ใช้งบเยอะเหมือนกันนะบางทีนะ โอ้ ดินมั่งอะไรมั่งนู่นนี่มั่งนะ เออ ดูนะ บางทีเราก็เสียเงินปลูก เออ ซื้อ เสียเงินซื้อมาก็พอสมควรนะคะ เอ๊ะ สูงเกินไป เออ พอได้อยู่เนาะ โอ้ อันนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ อันนี้ไม่น่าจะรอดนะ อันนี้นะ ดูท่าแล้ว มันเด้งออก อันนี้ เออค่ะ มันเด้งออก เดี๋ยวเราจะติดสกอตเทปไว้ใหม่นะคะ นี่คือเหมือนจะชิดนะ อันนี้ชิดนะคะ ต้นนี้ชิด แต่ต้นนี้ไม่ชิดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการโปะใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันต่อ ถ้าเราแบบทำให้เขาไม่ชิดกับไอ้ท่อน้ำเลี้ยงนะ ก็จะนั่นแหละ อย่างที่ว่าแหละ เขาตายนะคะ เขาไม่เชื่อมกันละ อันนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วอะ ไม่รู้ว่าตัวที่มันไม่ติดเนี่ย มันจะรอดไหม ไม่รอดก็ไม่เป็นไร เพราะเรามีหน่อเยอะ มันมีหน่อเยอะแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ นี่น่าจะติดอยู่เนาะ เราต้องรดน้ำดูแลดีๆ นี่ได้ไหม อุ้ย ได้ไหมอ่ะ เหมือนจะได้แต่ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเหมือนท่อน้ำเลี้ยงเขาจะไม่ตรงกันหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำไปเรื่อยๆ <laughs> เออ น่าได้อยู่นะ อันนี้น่าจะได้อยู่นะคะ น่าจะได้อยู่ มาอีกอัน อันนี้ไง เออ อีกอันนึง ต้นนี้มันมีกิ่งตรงเนี้ย จะเก็บเอาไว้ เอาไว้ชำต่อ พอดีเห็นยังเล็กอยู่นะคะ เลยยังไม่ตัดออก อ่า ใช้ของแก้วมังกรนี้ไม่ได้เลยนะ เพราะมัน มันยืด มันอันนี้มาใหม่อ่ะ คือมันแตกหน่อมาใหม่อะไรประมาณเนี้ย เออ ถ้าใช้ต่อสามเหลี่ยมแบบเนี้ย มันก็จะไม่มีกิ่ง ไม่มีก้าน แต่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อตรงไหนอ่ะ ต้องไปหาในลาซาด้าเนาะ แต่เขาบอกว่าใช้ของ เอ่อ กระบองเพชรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปหาตัดเอาแถวข้างบ้านเรานี่แหละ เนี่ยค่ะ โอ้ อันนี้น่าจะได้นะ อันนี้รอดนะคะ นี่นี่นี่ได้ อันนี้ได้ อันนี้คือแน่นเลยนะคะ นี่แน่นเลย นี่เห็นไหม แน่น อันนี้คือรอดนะคะ นี่ โอ้ เดี๋ยวนะ ตกลงเห็นชัดอยู่ไหม เออ เห็นอยู่ เนี่ยค่ะ รอดสรุปว่า อ่า แน่นอยู่สองต้นนะคะ อีก อีกสองต้นนี้คือมันยังแบบ ยังไม่แน่นเท่าไหร่ เนี่ย มันยังไม่แน่น อันนี้คือแน่นนะคะ แน่น คือเราเหมือนกับว่าอะไรอ่ะ อันนี้แน่น เหมือนกับว่าเราติดไม่ดีอ่ะ ประกบเขายังไม่ดีอ่ะ เหมือนจะรอดอยู่นะ แต่ว่า โอเค <laughs> พอได้นะคะทุกคนค่ะ โอเคเนาะ คลิปนี้เราก็เอามาให้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ วิธีการกราฟ เราเคยทำไปแล้วนะวันก่อนที่เราไลฟ์สดนะคะ ในการกราฟนะคะ วันนี้เราก็มาแกะให้ชมนะคะ รีวิวให้ชมว่าได้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ผ่านนะคะ รอบนี้ โอเคเนาะ ให้ดูชัดๆ ตะกี้ไม่รู้ว่าตอนที่เราแกะเนี่ยมันเห็นชัดไหมเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางของของเรานะคะ อาจจะรกๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ก็มีเจ้าต้นนี้ที่เรารักมากที่สุดนะคะ ต้นนี้คือรักมาก นี่ นะคะ ประมาณนี้แหละ อันนี้คือสถานที่อ่าเพาะชำต้นไม้นะคะนี่ อันนี้เพาะอะไรอะแบ็กเมจิกตายไปแล้วค่ะ ต้องไปหามาใหม่นะคะ คือเป็นคนชอบต้นไม้นะ ตายก็ช่างมันซื้อใหม่ประมาณนั้น อืม เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ